นี่คือสิ่งที่ถูกมองว่าจะเข้ามาทดแทน Humvee นี่คือ เจ แอล ที วี หรือ Joint Light Tactical Vehicle เป็นยานพาหนะอเนกประสงค์ขนาดเบา มีบทบาทหน้าที่เหมือนกับ Humvee แต่จะมีระบบป้องกันตนเองที่เทียบได้กับยานเกราะ แต่มีขนาดที่เล็กกว่าและเบากว่า โดยภาพรวม เจ แอล ที วี มีการป้องกันตนเองที่เหนือกว่า Humvee มาก ด้วยเกราะแบบสองชุด และขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สี่ร้อย แรงม้า ติดอาวุธได้หลากหลาย ทำให้สามารถทำได้หลากหลายภารกิจ ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งปืนกลเบา หรือปืนกลหนัก ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานระยะใกล้ ไปจนถึงสามารถปล่อยโดรนได้อีกด้วย ในขณะนี้มีผู้ประจำการด้วยรถดังกล่าวจำนวนมากได้แก่ อเมริกา สโลวีเนีย โรมาเนีย มาซิโดเนียเหนือ มอนเตนิโกร ลิทัวเนีย อิสราเอล บราซิล เบลเยียม และมีผู้สนใจจัดหาเข้าประจำการอีกหลายชาติ